สบายดีมื้อนี้มากับสาวลาวอีกแล้วมื้อนี้สาวลาวมาเฮ็ดบุญพี่น้องแต่ว่าเป็นมื้อนี้เป็นมื้อเอาต้นลงมาทอดทานมื้ออื่นเป็นมื้อใส่บาตรนะก็จะมาลงมากำลังลงมารถเต็มเลย กำลังอันนี้อยู่ วัดก็กว้าง อันนี้เพิ่นก็กำลังสร้างอยู่พี่น้อง ถ้าใครอยากเฮ็ดบุญก็มาเฮ็ดนำกันได้เด้อพี่น้องวัดบ้านนาโดนเมืองไชภูทอง เขาเจ้ากำลัง นั่งถากันเพราะว่าพระเพิ่นยัง เฮ็ดไปแต่ละ เฮือนแต่ละเฮือน เขาเจ้ากำลัง นั่งรอเป็นแถวอยู่ <laughs> นั่งรอเป็นแถวอยู่ ทางนั้นก็นั่งรอกันอยู่ อันนี้คือกัน นี่ก็นั่งรอ นั่งรอกันอยู่พี่น้องขณะเพราะว่าเพิ่นกำลังเริ่มเฮ็ดอยู่ทั้งนั้น เริ่มเฮ็ดอยู่ทั้งพูน แล้วก็ต่อต่อต่อกันมา เริ่มมาแต่ละ บ้านแต่ละบ้านแล้วแต่ เพิ่นลูกคนใดเฮ็ดเพิ่นก็เฮ็ดให้พ่อให้แม่ ปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่งพี่น้อง เจ้ากำลังเฮ็ด ปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่งข้าวประดับประดิน บุญประจำปีพี่น้อง
อาจารย์
นี่นะเขาเจ้าอันนี้เขาเจ้าเฮ็ดผ้าขาว เฮ็ดผ้าขาวกับต้น ผ้าขาวให้คนที่เขาเจ้าอันเสียไปแล้วหั้นนะพี่น้อง เฮ็ด
กินอยู่กินมื้อ
ปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่งใส่บาตรก็บ่ได้ทออันนี้ได้พี่น้องเอ้ยถ้าพ่อแม่ไผเสียก็ เฮ็ดเด้อพี่น้องสิได้ปีละเทื่อ <laughs> นี่ก็เฮ็ด อันนี้อันนี้อันธาตุของอัน ระบาวอันนี้นะหมองลานเพิ่นอยู่ ทางนี้ก็จะเป็นธาตุน้องเคยขอ ทางนี้ ที่ขอก็พากันอยู่จังซี่ อันนี้ก็ ตัวนี้ก็ธาตุของระบาวน้องของแม่อันนี้นะ อันนี้ก็ธาตุของน้องเคย อยู่ใกล้บ้าน <laughs> นี่ พากัน จังซี่ อันนี้อันบุญประจำปีพี่น้องกับเท่ากับพากันเฮ็ดจังซี่ก็แต่ละกลุ่มแต่ละกลุ่ม นะ คนกำลังหลั่งลงมาเลยอันนี้เริ่มลงมา ผู้เฮ็ดก็เฮ็ดไว้ก็แล้วไว้พี่น้องเฮ็ดให้ พ่อแม่อ้ายเอ้ยน้องที่เขาเสียไปแล้วนะ ที่เขาเจ้าเสียไปแล้วก็เฮ็ดให้เพราะว่าปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่งพี่น้องถ้าไผบ่เฮ็ดก็บ่ได้กิน อืมมาห้ามอย่าดื้อเด้อห้ามเด้อนั่นจะถือผ้าขาวเด้อ นั่นจะถือผ้าขาวเด้อ อย่าดื้อเด้อ หลานน้อย ลูกของอันหลานอีกเทื่อหนึ่งนี่โอเค พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็เฮามาเอาบุญนำกันมาเฮ็ดพ่อแม่ไผเสียก็ให้เฮ็ดแต่ตอนนี้เด้อพี่น้องเด้อปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่งโอเคสำหรับคลิปนี้ก็สบายดีคลิปหน้าเจอกันใหม่